นี่เป็นสองเรื่องใหญ่ที่ กำลังเป็นประเด็นร้อนนะครับระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย ถึงแม้ในเรื่องของการสู้รบกันก็พูดง่ายคือตอนนี้สงบไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าสงครามทางด้านข่าวสารเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะครับ เนี่ยอย่างเราไปดู อารมณ์ของสื่อในกัมพูชานะครับเมื่อวานนี้จนถึงเช้าวันนี้นะครับจากพาดหัวจากประเด็นที่ก็หยิบขึ้นมานำเสนอเนี่ยก็คงเห็นชัดเจนนะครับว่าเขา มีความรู้สึกยังไงนะครับของผู้นำกัมพูชาคนกัมพูชาผ่านทางสื่อเนี่ย มีการพูดถึงข้อ กล่าวหาของไทยนะครับที่พูดถึงเรื่องการพบคลิป
อืม
ในมือถือที่ทหารกัมพูชาทิ้งไว้ที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่ทางไทย นะครับทหารไทยก็ยืนยันชัดเจนว่ามันบ่งบอกถึง แผนการของกัมพูชาที่ชัดเจนมากในการที่จะวางทุ่นระเบิดตรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับเพราะว่าคลิปนี้ นะครับมีภาพนะครับเป็นคลิปที่ทำให้เห็นถึง การสอนทหารกัมพูชาถึงวิธีการวางกับระเบิดที่เรียกกันว่า PMN2 นะครับซึ่งเป็น ระเบิดสังหารบุคคล ที่ทำในรัสเซียแล้วก็ อย่างที่รู้กันว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาใช้กันอย่างแพร่หลายในกัมพูชานะครับแต่กัมพูชาก็สวนกลับทันทีนะครับ2
อืม
วันที่ผ่านมาก็ยืนยันนะครับว่าทั้งหมดนี้ไทยเป็นคนจัดฉากนะครับ ไทยก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าระเบิดแบบนี้ในประเทศไทยไม่เคยมีในความครอบครองนะครับเพราะว่านี่เป็นระเบิดที่มันอยู่นอกสารบบของทหารไทยนะครับอีกเรื่องนึงที่ก็กำลังร้อนอยู่แล้วก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญก็คือ
ค่ะ อืม
ไทยจะจริงจังแค่ไหนในการที่จะฟ้องสองผู้นำกัมพูชาสองพ่อลูกนะครับฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต คุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าจะฟ้องทั้งสองคนเนี่ย ด้วยกฎหมายของไทยในประเทศไทยนะครับยังไม่ไปไกลถึงที่จะไปฟ้องกับองค์กรระหว่างประเทศโดยเฉพาะศาลอาญาระหว่างประเทศเหมือนที่ มีหลายคนพยายามที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือว่าคุณภูมิธรรม ก็พยายามที่จะระมัดระวังมากในการจะพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเรื่องความเป็นห่วงว่า ถ้าเดินหน้าไปฟ้องร้องถึงระดับ นานาชาติแล้วนะครับก็ความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชานี่มันก็ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ<clears throat> ในเรื่องของฟ้องร้องเนี่ยนะคะก็คือฝั่งนู้นก็ตอบโต้ชัดเจนนะบอกว่าถ้าเกิดฝั่งนี้ทำถ้าเกิดทางเราทำเขาก็จะทำบ้างนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรื่องที่เบลมกันไปกันมาอีกอันนึงเนี่ยก็คืออันที่คุณภูมิธรรมไปคุยกับอันวาด้วยใช่ไหมคะ ก็คือมันมี เหมือนบทความอันนึงอันนี้มันเป็นบทวิเคราะห์ของ Khmer Times ที่หาว่าไทยเนี่ย ใช้ วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานาเนี่ยนะคุณผู้ชมว่าทำไมถึงใช้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันแต่มันมีอันนึงที่พูดถึงคุณภูมิธรรม ตอนที่คุยกับอันวาแล้วก็เขาก็เปรียบเทียบอย่างนี้ด้วยเขาเปรียบเทียบว่ามันมีของที่ฮุนมาเนต คุยกับอันวาแล้วก็มาเขียนกับอันที่อันวาเนี่ยคุยกับ ทั้งสองทั้งไทยทั้งกัมพูชาแล้วก็เอามาเขียนเขาบอกว่าข้อแตกต่างเนี่ยก็คือว่าสองฝั่งเนี่ย <coughs> ทางฮุนมาเนตเนี่ย เขียนถึง AOT ก็คือ ASEAN Observer Team แต่ว่าอันวาไม่เขียน แล้วในบทวิเคราะห์เนี่ยนะคะโดยบทความเห็น โดยผู้ที่ชื่อว่าชาญ คุณชินีเนี่ยนะคะเป็นคนเขียนใน Khmer Times เขาบอกว่าข้อแตกต่างเนี้ยก็คือว่า เป็นเขาตีความเอาเองนะคะอันนี้เป็นความเห็นของเขา เขาบอกว่าก็เป็นเพราะว่าทางฮุนมาเนตเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้องการจะเห็นสันติภาพเปิดรับเต็มที่ให้ผู้สังเกตการอาเซียนเข้ามาแต่ว่าทาง ของอันวาเนี่ยไม่เขียนไม่ได้เพราะว่าทางฝั่งไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยไงเขาก็คือเหมือนว่าไม่ไว้หน้าไทย
อืม
<coughs> ทางก็เลยเขียนไม่ได้เพราะว่าอย่างนั้น
อืม อืมครับ
อันนี้อยู่ใน
ก็ สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ด้านกิจการอาเซียนของกัมพูชาก็โพสต์ใน Facebook นะครับเมื่อ
ค่ะ
กันโซนาโรนะครับ
ค่ะ
เขาก็โพสต์เปรียบเทียบให้เห็นแล้วก็คำถามก็ตั้งคำถามว่าใครจริงใจกว่ากันแน่ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างกัมพูชา
อืม
ด้านหนึ่งซ้ายมือนะครับอย่างที่เห็นบนจอ ก็บอกว่าฮุนมาเน็ตในการพูดคุยกับอันวานะครับในฐานะเป็นคนที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยเนี่ย เขาก็อ้างว่าอย่างนี้ครับว่าอันวาเนี่ยได้มีการขอร้องให้มีการเพิ่มเติม จำนวนผู้สังเกตการณ์นานาชาติเข้าไปในฝั่งกัมพูชาเพื่อที่จะไปดูว่าทำตามข้อตกลงหยุดยิงหรือเปล่า ทางโซนาโร่นะครับก็อ้างว่าทางคุณมาเน็ตก็ตกลงทันทีเลยว่าพร้อมที่จะให้เข้ามา
อืม
แต่ว่าพอมาฝั่งด้านขวามือฝั่งไทยนะครับเขาก็เปรียบเทียบเลยนะครับว่าคำขอร้องแบบเดียวกันเนี่ย
อืม
ทางฝ่ายไทยคือคุณภูมิธรรมในตอนคุยกับอันวาเนี่ยก็ไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ เมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนจะคล้ายๆมีคำอธิบายเพิ่มเติมจากคุณภูมิธรรมในเรื่องนี้นะ คุณภูมิธรรมพูดทำนองว่า
อืม
มีการขอมาจริงว่าจะมีการเพิ่มจำนวนของผู้สังเกตการณ์จากประเทศอื่นๆไหมในกลุ่มที่เรียกกันว่าเป็น คนที่จะ มาดูเรื่องของการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงนะครับคุณภูมิธรรมก็ตอบว่าถ้าไม่พอจริงๆเนี่ย ก็เอาเจ้าหน้าที่ในสถานทูตที่มีอยู่นี่แหละเพิ่มเข้าไป ไม่จำเป็นต้องเอาประเทศอื่นเข้ามาร่วมด้วยคือพูดง่ายๆว่าคือคุณภูมิธรรมก็ยังอยากให้การเข้าไปสังเกตการเรื่องการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงเนี่ย
อืม
มันอยู่ในความดูแลของอาเซียนด้วยกันเองไม่จำเป็นต้องไปดึงนานาชาติอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วย
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของคำถามจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาว่า ใครกันแน่ที่ต้องการเห็นสันติภาพ ก็อันนี้ที่เล่าเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพื่อต้องการที่จะทำให้เห็นว่าฝั่งกัมพูชานะครับถ้าดูจากสื่อในช่วง
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย กัมพูชาก็ยังไม่หยุดนะในเรื่องของการที่จะประโคมข่าวต่างๆที่พยายามที่จะทำให้เห็นภาพว่าประเทศไทยไม่ต้องการที่จะรักษาสันติภาพประเทศไทยพยายามบิดพลิ้วในเรื่องข้อตกลงหยุดยิงนะครับและยังมีความ ทะเยอทะยานก็ใช้คำนี้เลยนะครับในการที่จะยึดแผ่นดินของกัมพูชานะครับ
อืม
แล้วยิ่งถ้ามาดู
อืม
บทความล่าสุดในกแมไทมส์นะครับ ที่เห็นภาพเนี่ยคุณมาริศดูเนี่ยเขามีภาพประกอบด้วยนะครับที่คุณมาริศลงไปพาคณะทูต
ค่ะ ค่ะ เมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมา
ไปลงพื้นที่เพื่อไปนะครับที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็พาดหัวนี่ก็เห็นภาพเลยครับก็บอกว่าประเทศไทยกำลังใช้วิธีการที่เรียกว่าใช้ปลาเฮอริงแดงในการเบี่ยงเบนประเด็นนะครับด้วยการหยิบเอาเรื่องของทุ่นระเบิดเนี่ยเบี่ยงเบนประเด็นจากประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของสันติภาพเรื่องของการหยุดยิงนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์เป็นฉากเป็นฉากเลยนะครับโดยนักวิชาการ
ใช่ <chuckles>
บทความแบบเนี้ยมันจะปรากฏในสื่อกัมพูชานี้ค่อนข้างจะถี่มากในช่วงเวลานี้
อืม
เนื้อหาเหมือนกันคล้ายๆกันหมดเลยก็คือพยายามจะบอกว่าตอนนี้ไทยเนี่ย พยายามจะเอาเรื่องของทุ่นระเบิดทั้งหลายนะครับมาบดบังประเด็นที่ใหญ่กว่าก็คือเรื่องการหยุดยิง แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยค่อยๆคืบคลานเข้าไปยึดพื้นที่ของกัมพูชา นะครับและที่สำคัญก็คือ สิ่งที่กัมพูชาเขาพยายามจะตีปี๊บมาตลอดก็คือว่า ทางการไทยเนี่ยกำลังเตรียมการอะไรบางอย่างในการที่จะ ปฏิเสธเรื่องข้อตกลงหยุดยิงนะครับคือพูดง่ายว่าคือเขาพยายามจะปล่อยข่าวให้คนกัมพูชามีความรู้สึกหวั่นเกรงตลอดว่าการต่อสู้การสู้รบนั้นอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับนี่คือจริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในบทความหรือบทความเป็นเหล่านี้ของกัมพูชาแหละครับ
อืม อืมคือบทความเห็นอันเนี้ยมันขึ้นต้นตลกคือมันขึ้น
อืม
<chuckles> มันขึ้นต้นด้วยคำจำกัดความของสำนวน red herring หรือว่าปลา herring แดงเนี่ยนะคะก็คือเขาบอกว่ามันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจโดยเอาเรื่องอยู่ดีๆสมมุติว่าคนคุยกัน2คนเนี่ยแล้วก็เอาเรื่องอื่นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวข้องมาทำให้เบี่ยงเบนความสนใจจากประเด็นหลักไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังใช้วิธีการนี้
อืม อืม
อยู่ในเรื่องของความขัดแย้งกับกัมพูชาบอกว่าเนี่ยใช้วิธีการที่จะพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากนานาชาติแล้วก็ในประเทศของตัวเองด้วยนะคะว่าให้มันหลงประเด็นจากประเด็นหลัก แล้วก็สาเหตุที่ทำแบบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทางฝั่งไทยเนี่ยมีเป้าหมายที่จะปิดบังบางอย่าง แล้วก็ไล่เป็นฉากเลยคุณผู้ชมบอกว่า สิ่งที่ต้องการจะปิดบังเนี่ยนะคะก็คือ1ก็คือเรื่องที่เรายังไม่ปล่อยตัวทหารกัมพูชา18คนที่จับกุมอยู่ทางฝั่งนี้ อีกเรื่องนึงก็คือ บอกว่าจำได้ไหม ว่าประเทศไทยเนี่ยใช้คลัสเตอร์บอมนะในการโจมตีกัมพูชา อีกอันนึงก็บอกว่าจำได้ไหมไทยแลนด์เนี่ยใช้ white phosphorus คือใช้สารฟอสฟอรัสเป็นอาวุธเคมีในการโจมตีด้วย แล้วก็หาว่าไทยเนี่ยเอาเครื่องบิน F-16 Gripen เนี่ยไปบินแล้วก็ลุกล้ำเข้าไปในเขตแดนของเขา อันเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นประเด็นต่างๆที่ ประเทศไทยนำ เรื่องของ ทุ่นระเบิดเนี่ยมาเบี่ยงเบนความสนใจเขาบอกว่าเราต้องการที่จะปิดบังสิ่งเหล่านี้
อืม ครับ อืม <chuckles> ใช่ครับ
เสร็จ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เป้าหมายของไทยคืออะไรก็อย่างที่คุณเทพชัยพูดก็คือว่ามีเป้าหมายที่จะ ไม่อยากหยุดยิง Hard Earned Ceasefire Agreement คือข้อตกลงหยุดยิงที่ ไกล่เกลี่ยโดยมาเลเซียเป็นสิ่งที่ได้มาอย่างยากเย็นนะแต่ว่าเราเนี่ย
อืม
ไม่สนใจ ไม่อยากไม่ต้องการอันนี้
ใช่ครับอืม แล้วข้อสรุปหนึ่งของความเห็นบทความเห็นเหล่านี้นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือกำลังจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังใช้เรื่องของข้อขัดแย้งกับกัมพูชาเนี่ยไปกลบเกลื่อนความขัดแย้งที่ตอนนี้มีระหว่างทหารกองทัพกับฝ่ายการเมือง
อืม
ก็คือพูดง่ายๆคือ
นั่น
เป็นการสะท้อนถึงมุมมองหรือสิ่งที่ทั้งฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนเคยพูดมาตลอดใช่ไหมครับถ้าจำกันได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่ประเด็นใหม่แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสาระเป็นสารที่ทางสื่อกัมพูชาสะท้อนจากสิ่งที่ผู้นำเขาเป็นคนพูดมาก่อนหน้านี้ฮุนเซนก็พูดมาตลอดอยู่แล้วว่าเนี่ย
ใช่
รัฐบาลของคุณแพทองธารนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยครับคุมทหารไม่ได้นะครับทหารต้องการที่จะกระหายเลือดต้องการที่จะทำสงครามกับกัมพูชารัฐบาลฝ่ายพลเรือนของไทยนี่เอาไม่อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเลยต้องสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในไทยในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือก็ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าไอ้การปลุกเร้าอารมณ์ ของฝ่ายกัมพูชาผ่านทางสื่อเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ
อืม
แล้วทุกครั้งที่ทางฝ่ายไทยนะครับมีข้อมูลอะไรที่มันส่อให้เห็นถึง ความพยายามจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามของกัมพูชาในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับโดยเฉพาะเรื่องการวางทุ่นระเบิดเนี่ย ประเด็นเหล่านี้ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมานะครับจากกัมพูชาเพื่อตอบโต้กลับมายังฝ่ายไทยนะครับ แล้วก็ยิ่งทางกัมพูชาก็ยิ่งเดือดมากขึ้นนะหลังจากที่มันชัดเจนว่าทางฝ่ายไทยนะครับจะพยายามที่จะฟ้องสองผู้นำพ่อลูกเนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้ปฏิกิริยาของกัมพูชาในช่วง2วันที่ผ่านมาก็อาจจะแรงกว่าที่ผ่านมานะครับ
ค่ะก็จะสังเกตว่าถ้าเป็นบทความที่วิจารณ์แรงๆอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนมากจะมาในรูปแบบของบทความเห็นมากกว่ารูปแบบของรายงานข่าวคือรายงานข่าวเนี่ยเขาก็จะเลือกในการที่จะหยิบข้อเท็จจริงบางอย่างมารายงานแล้วก็จะมีคำอันนี้ตั้งข้อสังเกตคำบางอย่างที่แบบ
อืม
เหมือนไม่ได้จงใจที่จะบอกว่ามันเป็น fact หรือไม่แต่ว่า
อืม
ถ้าอ่านตีความก็อาจจะทำให้เข้าใจไปตามฝั่งนู้นได้
ครับอืม
แต่พอมาเป็นบทความเห็นเนี่ยคือ attack แบบโจมตีอย่างตรงไปตรงมามากแล้วก็ยังมีอยู่ล่าสุดก็อย่างที่อ่านให้ฟังเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับอืม ครับครับ
ค่ะ
ก็ผมได้คุยกับคนในกระทรวงต่างประเทศหลายหลายคนนะครับก็มีสะท้อนความเห็นที่คล้ายๆกันก็คือว่ามันคงยากอะ ที่ทางฝ่ายไทยที่ถูกมองว่าตามหลังกัมพูชาเสมอในเรื่องของ การสื่อสารนะครับว่ามันคงยากที่จะไป ตามแก้หรือไปตามตอบโต้ทุกเรื่องที่กัมพูชานำเสนอมานะครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่เราพยายามจะ อธิบายมาตลอดนะครับว่าในกัมพูชาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือสื่อเกือบทุกสื่อหรือทุกสื่อก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะสื่อหลักๆเนี่ย มันเป็นเครื่องมือของรัฐบาลหมดไง เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะปล่อยข่าวอะไรออกมาหรือจะเล่นเรื่องอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยสื่อก็จะ ประสานเสียงกันออกมาทิศทางเดียวกันหมดแล้วก็จะเล่นกันอย่างต่อเนื่องเล่นกันในทุกแพลตฟอร์มที่มีอยู่นะครับ ซึ่งหลายเรื่องหรือเกือบทั้งหมดที่เราเห็นก็ว่าได้นะครับนี่เป็นการประเมินของคนในกระทรวงการต่างประเทศก็คือว่า มันเป็นข่าวปลอมอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันกุขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็น่าเห็นใจนะของในส่วนของฝ่ายที่ดูแลการสื่อสารของไทยเนี่ยที่จะไปตาม ตอบโต้ทุกเรื่องอธิบายทุกเรื่องใช่ไหมครับมันก็เลย
อืม
มีภาพมาก่อนหน้านี้ไงว่าเอ้เราเดินตามหลังกัมพูชาตลอดหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันใช่จริงๆเพราะว่าคุณเพราะเขาเป็นคนเริ่มกดหมดเริ่มก่อนเกือบทุกเรื่องใช่ไหมครับแล้วก็ต้องตามไปแก้ใน
อืม
จะทำได้ทุกเรื่องหรือไม่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับหรือจำเป็นต้องทำ ตอบโต้ทุกเรื่องหรือเปล่านี่ก็คงเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะก็จะเป็นเรื่องการตอบโต้ข่าวปลอมเสียมากกว่าแล้วก็คือฝั่งเราก็คงไม่ไป
อืม อืม
fake news ขนาดนั้น <chuckles> อย่างที่เขาบอกว่าแบบใช้อาวุธเคมีใช้ cluster bomb อะไรเงี้ยมันก็ยากอะที่จะ
อืม
ใช้วิธีเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้มาเป็นบทความเห็นอย่างขนาดนี้
อืม
อะคุณผู้ชมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้เดี๋ยว
ใช่ ใช่
วันเสาร์เนี่ยจะมีคณะผู้สื่อข่าวต่างชาติที่จะไปลงพื้นที่อีก
แต่ ครับ อืม อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าสิ่งที่กัมพูชาทำมาตลอดในการสื่อสารเนี่ยเป้าหมายหลักเขาก็คือการสื่อสารกับประชาคมโลกนะเขาคงไม่ได้ตั้งใจสื่อสารให้คุณแคลร์กับผม หรือว่าสื่อไทยหรอกใช่ไหมก็คงเป้าหมายสำคัญก็คือเพราะภาษาที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นภาษาที่เต็มไปด้วยข้อกล่าวหา แล้วก็จะพยายามอ้างอิงเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศตลอดเวลาว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ยึดหลักการสากลกฎหมายระหว่างประเทศขณะที่ประเทศไทยปฏิเสธ
อืม
เส้นทางที่ควรจะเดินเหล่านี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ถ้าไทยต้องตอบโต้ก็คงต้องตอบโต้ในเวทีระหว่างประเทศมากกว่าในประเทศนะครับ ในประเทศก็แน่นอนนะครับก็ต้องประคับประคองความรู้สึกของคนไทยด้วยที่ มีความรู้สึกว่ากำลังเพลี่ยงพล้ำในแง่ของการต่อสู้ในเวทีของการสื่อสารหรือเปล่านะครับแต่ว่าเวทีที่สำคัญกว่านะครับที่ควรจะให้น้ำหนักมากกว่าก็คือเวทีนานาประเทศนะครับที่กำลัง เฝ้ามองสถานการณ์ระหว่างสองประเทศนี้อย่างใกล้ชิดพอสมควรทีเดียวนะครับ